สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการ เปลี่ยนวาล์วน้ำนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการเปลี่ยนวาล์วน้ำตัวนี้นะครับเราก็ ต้องตัดข้อต่อ3ทางตัวนี้ออกนะครับผม แล้วก็ ตัด ตัวนี้นะครับท่อที่ต่อมาจากวาล์วน้ำตัวนี้นะครับออกนะครับก็จะตัดนี่ตัดนี่ แล้วก็ตัดตรงนี้นะครับผมก็จะต้องใช้ ข้อต่อหลายตัวเลยนะครับผมก็จะเป็นต้องใส่ตัวนี้ข้อต่อตรง1ตัวนะครับ2ตัวนะครับแล้วก็ ข้อต่อ3ทางอีก1ตัวนะครับเพื่อที่จะให้ได้ระยะเดิมนะครับที่เราต้องการที่จะใส่นะครับตัวนี้ผมก็ต้องการเปลี่ยนวาล์วน้ำตัวนี้นะครับ เพราะว่า วาล์วน้ำตัวนี้เริ่มใช้งานมานานนะครับเริ่มมีน้ำหยดนะครับ ก็มีน้ำหยดก็จะสิ้นเปลืองน้ำผมก็เลยต้องการจะเปลี่ยนวาล์วน้ำตัวนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนวาล์วน้ำตัวนี้นะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้ข้อต่อเลยนะครับผมแค่ใช้ วาล์วน้ำตัวเดียวที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ มาครับผมมีวิธีการทำอย่างไรไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ ผมก็จะตัดตรงช่วงข้อต่อนะครับจุดนี้ออกเลยครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็น ข้อต่อ4หุ่นนะครับที่ได้ทำการต่อไว้นะครับ ตัดจุดนี้นะครับแล้วก็ต้องมาตัดจุดนี้นะครับ ก็นี่เลยนะครับสาเหตุที่ เขาปิดไม่ค่อยอยู่นะครับหินปูน คาอยู่ในนี้เต็มเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวาล์วที่เราจะต้องเปลี่ยนใหม่นะครับผม นี่นะครับเราก็จะต่อตัวนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะใส่ท่อสี่หุ่นนะครับตัดประมาณ3 เซนครับใส่เข้าไปที่วาล์วน้ำนะครับ ตัวนี้ครับใส่เข้าไปเลยครับ นี่นะครับใส่เข้าไปแล้วเขาจะเหลือพื้นที่ประมาณ1 เซนครึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ใช้ ท่อร้อยสายไฟครับขนาด 3/8 ครับ ตัวนี้สามารถสวมใส่เข้าไปในท่อ PVC 4 หุ่นได้นะครับตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปได้เลยครับด้านในนี้นะครับ ทากาวครับ แล้วก็ทากาวท่อด้านในนี้นะครับ แล้วก็ใส่ท่อตัวนี้ลงไปครับ นี่นะครับเห็นไหมครับเขาใส่กันได้ครับ ทีนี้นะครับก็ใส่ท่อตัวนี้เข้าไปนะครับในท่อสามข้อแปะตัวนี้ครับ สวมเข้าไปเลยครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมเห็นไหมครับเราทำโดยวิธีนี้นะครับเราไม่ต้อง เสียไปซื้อข้อต่อตั้ง3ตัวนะครับถ้าเราตัด ตัวนี้ออกนะครับข้อต่อ3ทางตัวนี้ออกนะครับเราต้องต่อตรง1ตัว2ตัวนะครับแล้วก็ต้องต่อข้อต่อ3ทางใหม่อีก1ตัวนะครับผมรวมแล้วต้องใช้ข้อต่อเพิ่ม3ตัวนะครับ เราทำโดยวิธีนี้นะครับเราไม่เสียข้อต่อเพิ่มสักตัวเลยนะครับเราแค่ ซื้อวาล์วน้ำมาใหม่มาเปลี่ยนแค่นั้นนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนท่อแบบง่ายๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองเปิดน้ำดูครับ นี่เลยนะครับก็เป็น ฝักบัว DIY จากท่อ PVC นะครับผมทำเองครับตัวนี้ครับ อันนี้ก็ทำเป็นลูกแคปซูลนะครับผม น้ำกระจายดีมากๆเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับก็ทดลองเอาวิธีนี้ไปทำตามได้เลยนะครับประหยัดข้อต่อได้ตั้งหลายตัวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ